ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
มันเป็นเรื่องยังไงครับพี่
แอนไม่ทำเรื่องอุ้มรัก
เออ
ค่ะแต่อาจจะเป็นข่าวลือ
เออเห็นมันมีภาพโปรโมทอะไรเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออพี่
อ๋อใช่ใช่เห็นเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่รู้ภาพแบบอาจจะเป็นคนอื่นทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าพี่แอนก็เห็นข่าว
เห็นค่ะเห็นเขาก็คงอยากเห็นสองคนนี้เล่นคู่กัน
เออเออแต่ว่าอุ้มรักนี่คือกลับมาแน่นอนใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่พี่แอน
เปล่าค่ะแอนไม่ทราบเลยค่ะเพิ่งได้ยินจากประเด็นตรงนี้แหละแต่ของแอนคือไม่มีแอนไม่ได้ทำ
เออ แต่ แต่ว่าเอาโอเคไหมถ้าเกิดเขาจะเอากลับมาทำแล้วก็ถ้าสมมติเป็นแบบว่าเจมส์กับคิมเล่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแอนว่าอุ้มรักมันก็มันเป็นเขาเรียกอะไรคะมันลงตัวในแบบของเขาแล้วในตอนนั้นนะคะในปัจจุบันอาจจะมีละครเรื่องอื่นที่มันแบบทำแล้วได้ความรู้สึกเท่ากันกับอย่างนั้นก็ได้ไม่แน่ใจว่า พอเอามาทำในยุคนี้มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเจมมามีมาถามไหมครับเพราะว่าไปถามเจมมามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อไม่ยังไม่ได้คุยกับน้องเลยค่ะค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ทำอะแต่คนเข้าใจว่าแอนทำ
เห็นว่าโปรเจกต์ใหม่ของพี่แอนนี่คือทาบทามน้องกัน
อ๋อ น้องกันเคยคุยกันค่ะเคยคุยกันในช่วงที่น้องกำลังแบบ ว่าจะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีมาเจอกันนิดหน่อยแล้วก็พูดคุยกันแต่ว่ายังไม่มีจังหวะอะไรที่น้องแบบน้องจะลงตัวตัวน้องจะสะดวกอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้เขาก็มีงานหลายที่อะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็เป็น อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจน่าจับตาค่ะ
เห็นบอกว่าพี่แอนแบบชอบน้องกันมาก
ชอบชอบค่ะเขาเซอร์แล้วก็ดูเป็นผู้ชายผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเขาแบบ ดูแบบดูดีอ่ะ
แล้วความเป็นไปได้อะครับพี่แอน
ยังเลยค่ะ คือแอนไม่อยากยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรตอนนี้เลย นอกจากทำลิขิตรักให้จบก่อน เลยยังไม่ได้ plan อะไรข้างหน้า
แต่เคยมีโอกาสเจอน้องหรือพูดคุยอะไรอย่างงี้เกี่ยวกับเรื่อง
เคยเจอกันค่ะเคยเจอกัน
อยากจะชวนมาเล่นละครอะไรอย่างงี้ไหมครับพี่
คือชอบก็เลยลองชวนมาคุยกันเฉยๆ โดยยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไร
เออ
น้องเขาสน
แค่มาคุยแล้วแบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเขาดูสนใจไหมครับพี่แอน
น้องกัน
เขาสนใจที่จะเล่นละครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นแอนยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรให้น้องอย่างชัดเจนก็แค่เหมือนเจอกันแล้วก็พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอัปเดตชีวิตกันแค่นั้นโปรเจกต์ภาพ
มันจะมีปัญหาไหมคะเพราะน้องกันคงไม่ใช่เด็กช่องสาม
อ๋อในมันนานมาแล้วค่ะนี่แอนเล่าแบบย้อนในอดีตซึ่งนานมากเป็นเกือบปีปีกว่าแล้วด้วยค่ะตั้งนานแล้วค่ะแต่พอมาตอนนี้น้องก็ชัดเจนแล้วว่าน้องอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่ว่าก็
อืม
ไม่น่าจะมีโอกาสได้ร่วมงาน
ไม่ทราบเลยยังไม่ได้อัปเดตเลยค่ะว่าน้องแบบไหนยังไงแล้วก็แอนก็ยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรด้วยมันก็เลยยังไม่ได้พูดคุยอะไรกับใครเลย
จะมีโปรเจกต์ให้ลงสักอันดีไหมครับพี่แจ๊คพี่แอน
โอ้โหถ้ามีก็ดีค่ะเพราะว่าน้องเขาน่าสนใจ
ตอนนี้คิวแน่นเลยใช่ไหมครับที่แบบว่าอยากจะให้แบบมีเด็กๆที่เราสนใจเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ค่ะ ก็จริงๆนักแสดงแต่ละคนก็มีศักยภาพเยอะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำงานกับหลายคนมากค่ะแต่ว่าแอนเป็นคนทำงานช้า
ครับ
กว่าจะเสร็จแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ละเมียดอะช้าเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่มีจังหวะที่จะได้ร่วมงานกับอีกหลายๆคน
ละเมียดใช่ไหม
อย่างในส่วนของลิขิตรักตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะพี่แอน
เหลืออีก3 เดือนปิดกล้องอะค่ะก็คงอีกสักพักหนึ่งเลยอะ
เห็นว่าเดี๋ยวจะบินไปถ่ายต่างประเทศแล้ว
ใช่ค่ะไปสวิตค่ะ ค่ะ
อันนี้คืออยู่ในกำหนดปะคะพี่แอน
ต้อง
อยู่ในกำหนดค่ะก็กำหนดไว้เป็นปีแล้วค่ะว่าต้องไปเดือนนี้ค่ะ
อืมแต่เขียนบท
แล้วงบล่ะคะ
อะไร
แล้วงบล่ะคะคนก็จะแบบโอ้ไปต่างประเทศนะ
<laughs> งบก็ทำตามความเหมาะสมไม่หรอกมันก็ทุกอย่างมันก็อยู่ในความเหมาะสมที่ช่องจะให้ไปได้
มีเกินมาบ้างไหมครับพี่แอน
เกินหมายถึงคิวเกิน
มี
งบมันบาน
หรืออะไร
งบประมาณบาน
ไหมคะ
โอ้ยสาธุอย่าบานเลย <laughs> ตอนนี้ก็ยังอยู่ในที่ควบคุมได้อยู่
เพราะคนก็จะบอกว่าพี่แอนค่อนข้างเป็นแม่บุญทุ่มพอสมควรกับการที่แบบทำละครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะก็เรื่องอันไหนที่มันจำเป็นต้องใช้มันก็ต้องใช้เราทำละครแบบในเรื่องคือละครเจ้าละครแบบวังอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างมันก็ต้องมีการเซตบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่บางอย่างก็ คือแอนเล่าสลับคือนางเอกต้องมาอยู่กับชีวิตสามัญชนมันก็มี production แบบถูกๆด้วยผสมกันอยู่เดินตลาดอะไรเงี้ยมันก็เลยเฉลี่ยได้ค่ะ
อืม
ไม่ได้ว่าทำเจ้าทั้งเรื่อง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิดกล้องเรื่องนี้เรามีข่าวดีเลยไหมคะพี่แอน
ยังค่ะ
<laughs> เห็นภาพหวานออกมาบ่อยๆ
หลายคนยังลุ้น
โอ้ยไม่หวานหรอก
ล่าสุดก็ทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกบางทีแอนแบบนั่งทำอยู่เขาก็มาแอบถ่ายทำให้แอนรู้สึกว่าแอนแบบโดนกดขี่เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแม่บ้าน
คือเขาชอบแกล้งไงชอบแกล้งว่าคือเขารู้สึกคนไม่ค่อยเห็นภาพแอนทำอะไรในแบบนี้เขาก็เลยอยากให้แฟนคลับแอนเห็นแต่แอนจะชอบลงรูปตัวเองแต่สวยๆไง อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> หลายคนก็แซวว่าฝึกเป็นแม่บ้านค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแอนก็จริงๆก็ทำเองทุกอย่างเหมือนกัน
อืม
เหมือนตอนนั้นที่สัมภาษณ์ว่าแบบเอเหมือนจะมีแนวโน้มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยัง ค่ะก็อัปเดตที่ตรงแอนเพลสนั่นแหละก็นั่นล่าสุดนั่นล่าสุด นั่นล่าสุดค่ะ
พอตอนนี้คนได้เห็นภาพแล้วแบบเห็นความสัมพันธ์มากขึ้นมันจะ
ค่ะ
ทำให้การตัดสินใจมันง่ายขึ้นไหม
อ๋อไม่ละค่ะก็เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง อย่างเท่าเดิม
หลายคนก็รอเนาะรอ
รอสงสารเนาะถามแล้วถามอีกไม่มีอะไรอัปเดตเลย
<laughs> เออ
แต่ภาพที่พี่เอลงพี่แอนก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง
ใช่จะเป็นมุมที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร แล้วก็เป็นมุมที่เขาคิดเองว่ามันโอเคแต่แอนแบบถามแฟนคลับก่อนไหมเขาอาจจะไม่โอเคก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว feedback กลับมา
บางทีจะมอมแมมมากแต่เขา ก็อยากลงก็ให้เขาลงเลย
feedback กลับมาเป็นไงแฟนๆว่ายังไงคะ
ไม่มีใครว่าอะไรนะน้องก็อวยอวยของเขาไป
ทุกคนก็จะบอกว่าอุ๊ยมุมนี้ก็ไม่เคยเห็น
ใช่ใช่ค่ะ
มีแบบบางทีวีนด้วยมีวีนพี่เอด้วย
อ๋อใช่ใช่มีทุกอย่าง <laughs> ทุกรูปแบบก็โอเคเราก็เป็นเราอ่ะมันก็เป็นแบบเรา
แต่ละ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่แอน
ขอบคุณนะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ